พัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย ก้าวไกลสู่ความยั่งยืน โรงเรียนภูเขียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนภูเขียว มีผลการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ด้านแรก คือโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนภูเขียวได้ทำการปรับปรุงอาคารเรียนให้มีความทันสมัย สะอาดและปลอดภัย พร้อมทั้งเพิ่มอุปกรณ์การเรียนการสอนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล เช่น จุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย และระบบการเรียนรู้ออนไลน์ นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงสิ่งแวดล้อม เช่น สนามกีฬา และพื้นที่สาธารณะให้เป็นที่พักผ่อน และใช้ประโยชน์ร่วมกันของนักเรียน ด้านที่ 2 การพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนภูเขียวได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้ความสามารถของครู โดยจัดอบรมพัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในด้านการสอน การจัดทำหลักสูตร การวัดประเมินผล และการใช้เทคโนโลยี นอกจากนี้ผู้บริหารยังได้วางแผนและกำกับดูแลการทำงานของครูอย่างใกล้ชิด มีระบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่มีผลการประเมินในระดับดีเยี่ยม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนสูงสุด ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ โรงเรียนภูเขียวได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการ ทางด้านการเรียนการสอน การบริหารจัดการบุคลากร รวมถึงการติดตามผลการดำเนินงานในแต่ละด้านอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการทำงานร่วมกับชุมชนและองค์กรต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมือและสนับสนุนการพัฒนาของโรงเรียนอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนภูเขียวมุ่งเน้นการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย เช่น การนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในห้องเรียน และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยเน้นการคิดวิเคราะห์และการทำงานเป็นทีม เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในอนาคต ด้านที่ 5 ด้านผู้เรียน โรงเรียนภูเขียวได้พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ กีฬา ศิลปะ และความเป็นผู้นำ โดยจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตและสังคมอย่างสม่ำเสมอ ผลจากการพัฒนาทั้ง 5 ด้านนี้ทำให้นักเรียนโรงเรียนภูเขียวได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่ทำให้โรงเรียนภูเขียวก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการศึกษาในชุมชน พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและความสามารถสู่อนาคต